ไปแก่งกัน สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ เราจะพาไปเล่นน้ำแก่งยายคูณนะคะ ซึ่งเส้นทางก็จะผ่านแยกไฟแดง จากกันทรลักษ์น้ำยืน จากนั้นก็ขับตรงเข้าไปยังตัวอำเภอน้ำยืนนะคะ ขับตรงขึ้นมาจนถึงไฟแดงแยกนาจรวย ขับตรงไปเลย นี่ค่ะ พอถึงไฟแดงแยกนาจรวยแล้วนะคะ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เนี่ยเลี้ยวซ้าย หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ให้เราขับตรงขึ้นไปเลย พอเราขับตรงขึ้นไปเราก็จะเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ขวามือนะคะ จากนั้นก็ให้เราเลี้ยวขวาตรงปั๊มนะ พอเลี้ยวขวาแล้วก็ให้เราตรงไปเลยงงตรงป้ายแยกโรงเรียนสวายน้อยนะคะ
จากนั้นอย่าง
ทุกคนให้เราขับตรงขึ้นไปอย่าเลี้ยวซ้ายเด็ดขาด ตรงไปเลย พอเราตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นป้ายแบบนี้ มาถูกทางแล้วค่ะ จากนั้นขับตรงไปอีก เราก็จะเห็นป้ายแบบนี้ ถ้าเห็นป้ายเหมือนกันกับของน้ำนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว ทีนี้ก็ให้เราขับตรงขึ้นไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นป้ายของแก่งยายคูณนะคะ จากนั้นก็ตามลูกศรขับตรงเข้าไปเลย ถนนของเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเตย คอนกรีตใช่ไหม คอนกรีตแล้วก็จะเป็นทางลูกรังนะคะ เนี่ยตรงเข้าไป เมื่อกี้ผ่านก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ทีนี้เราก็ขับตรงเข้าไป เวลาที่มีรถสวนเข้ามาก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ ทุกคน ชิวๆฝุ่นชิวๆเล็กน้อยนะคะ ขับตรงขึ้นไปเลยค่ะ ตรงไปตรงไป ในจุดนี้ก็ระวังหน่อยทางจะสั่นนะคะ ทุกคน ทางมันเป็นคลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะสั่น ทีนี้เราก็จะเจอสวนปาล์มก็ขับตรงไปเลย ก็จะเห็นสวนกระไผ่ ทีนี้เราก็จะมาถึงแก่งยายคูณแล้วค่ะ จากนั้นก็ขับรถลงเนินไป ลงไป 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 ตรงหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านค้าที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดรถใหญ่นะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นที่จอดรถใหญ่ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ จากนั้นพาไปชมบรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศของเขา มีให้เราเช่าแค่เช่าเตียงนะคะ ทุกคน เก้าอี้อะไรแบบนี้ แค่ก็จะ100 บาท อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ว่านั่งได้กี่ชั่วโมง หรือว่านั่งได้ทั้งวัน ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็จะมีร้านอาหาร ร้านค้า ร้านน้ำ ลูกชิ้น ไก่ป๊อป แบบนี้ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ไปเดินไปเราจะพาทุกคนไปชมวิวกันก่อน
ที่นั่งเต็ม
บรรยากาศที่แห่งนี้นะคะเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบแบบเงียบๆสงบๆธรรมชาติแบบสุดยอดของจริงนะคะ
เต็มว่ะ
ที่นี่เลย เหมือนแบบว่าเรากำลังมาถ่ายหนังนะคะ ทุกคนเหมือนมาถ่ายหนังนี่ข้างบนก็จะมีร้านค้านะคะ ท่านไหนที่กำลังหาที่ผ่อนคลายคลายร้อนนะคะ ให้ถือเก้าอี้แคมปิ้งของเรามานั่งจิบกาแฟเบาๆอยู่ที่นี่ก็ได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แก่งยายคูณค่ะ